มีเรื่องบังเอิญระหว่างเราเยอะจริงๆเลยนะปัน
เรียกผมมากันขนาดนี้มีเรื่องด่วนอะไรวะ
ผมแค่สงสัยว่าเฮียเขามีการบ่นอะไรเกี่ยวกับพนักงานฝึกหัดสองคนใหม่หรือเปล่าพราวกับอานนท์ หมายความว่าไงครับบอส ก็แบบว่าชอบไม่ชอบเอ่อแบบว่าขัดหูขัดตาหรือว่า love ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่มี เฮียไม่เคยพูดอะไร ไม่เคยเมาใคร แล้วก็ไม่เคยไลฟ์ใครด้วย
พี่เรียกมาแปรงฟันให้ลูกเตรียมตัว
ไม่มี ไม่มีหรือไม่กล้าพูดอะ <laughs> บอส ไม่มีเรื่องไหนที่ ผมจะไม่กล้าพูดกับบอส ผมไม่เคยปิดบัง ไม่เคยมีความลับกับบอสเลย ตั้งแต่ทำงานมาบอสก็น่าจะรู้ เฮ้ย ว่าแต่ว่า บอสถามเรื่องนี้ทำไม มีอะไรซ่อนไว้